พอหลังเกษียณนี่คนมักจะเห็นว่าตัวเองว่างแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วหลับนั่งนั่งนอนนอนสุขภาพเราจะยิ่งแย่ลงแย่ลงผมคิดว่าไม่ใช่นะผมไม่เอาอะไรอย่างนั้นแน่นอน ปั่นจักรยานเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้าท่ากับเพื่อนไม่เหนื่อยไม่หนักแล้วสามารถไปได้ไกลไป7ประเทศใช้เวลา116วันระยะทางก็ 8,000 กิโลได้เที่ยวด้วยเราก็ได้เพื่อนต่างวัยก็เยอะรุ่นเดียวกันก็มากแล้วมีทั่วประเทศครับแล้วทำให้สุขภาพเราก็ดีด้วยใช่ไหมจนแบบนี้เนี่ย80เนี่ยยังอยากจะปั่นจักรยานเหมือนเดิม บางคนเห็นผมปั่นจักรยานเนี่ยฝนตกก็ปั่นแดดออกก็ปั่นเรายังเคลื่อนไหวได้เรายังปั่นจักรยานได้คิดว่าจะรักษาสภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปั่นไม่ได้แหละ